สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรากลับมาพบกับแม่หมอมานีอีกแล้วในรายการดวงทิพย์นะคะวันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทั้งหมดสี่ใบที่ขึ้นไว้ที่หน้าเพจ Club IC ใครที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง สอง สาม สี่ไว้เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันเลยว่าไพ่ที่คุณเลือกจะเป็นยังไงวันนี้เรามาใน topic เกี่ยวกับสุขภาพไม่รู้ว่าที่ปวดหัวเป็นเพราะไม่สบายหรือเพราะอะไรกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่แหวนเพชรความหมายของไพ่ก็คือมีความมีคุณค่ามีราคาหรูหราถ้าถามถึงเรื่องสุขภาพช่วงนี้ให้ระวังเกี่ยวกับตาระบบเลือดของแหลมของมีคมแล้วก็ทางเดินหายใจค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะไพ่ใบนี้คือไพ่ตาช่างมีความยุติธรรมความหวังความเที่ยงธรรมถ้าถามถึงสุขภาพช่วงนี้อาจจะมีการเจ็บปวดนิดๆหน่อยๆแต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงค่ะต่อไปสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่งอนความหมายของไพ่คือการโกรธไม่พอใจยึดมั่นในความคิดของตัวเองมีทิฏฐิสูงเรื่องสุขภาพให้ระวังเกี่ยวกับการปวดหลังเอวขาแน่นหน้าอกและมีความเครียดสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สี่นะคะไพ่ใบนี้เป็นไพ่เปิดกุญแจความหมายของไพ่ก็คือความสบายใจปลอดโปร่งถ้าถามถึงเรื่องสุขภาพช่วงนี้ไม่อึดอัดผ่อนคลายสบายใจได้ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับไพ่ทั้งสี่ใบนี้ใครที่เลือกไพ่ใบไหนไว้นะคะก็สามารถเข้ามาดูเฉลยได้ที่คลิปนี้นะคะแล้วเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับแม่หมอมานีคนนี้ด้วยนะคะที่ช่อง Club IC Official นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันอาทิตย์หน้ามาดูกันว่าเราจะมาใน topic อะไรสำหรับอาทิตย์นี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ